รถอเนกประสงค์ไทยเดือดปรอทแตกล่าสุดมีอเนกประสงค์ยักษ์เชอรี่เปิดราคามา 800,000 กว่าบาทเท่านั้น เดือดทั้งตลาดแน่นอนเกิดอะไรขึ้นไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับวันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของรถเปิดใหม่ล่าสุดในตลาดประเทศไทยเรานะครับก็คือ Chery Tiggo 8 นะฮะเปิดราคาเร้าใจเลยทุกท่านนะฮะ800,000 กว่าบาทเท่านั้น และเป็นรถ C-SUV ใหญ่ที่สุดในตลาดประเทศไทยเรา แล้วที่พิเศษกว่านั้น 7 ที่นั่งด้วย โอ้โห คุณพระเกิดอะไรขึ้นไปดูกันนะครับ
VETHAYA โช๊คค้ำฝากระโปรงรถยนต์ มีให้เลือกมากกว่า 600 รุ่น หารุ่นไหนไม่เจอ มาหาเรา โช๊คค้ำฝากระโปรงรถยนต์ต้อง VETHAYA
พามาเริ่มต้นดูจากทางด้านของตัว Tiggo 8 นะฮะ เป็นเชอรี่นะฮะ Chery Tiggo 8 เนี่ย PHEV ราคาเปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่นำเข้าจากอินโดนีเซีย เป็นรถ C-SUV นะฮะ เบาะเป็น 3 แถว 7 ที่นั่ง เครื่องเบนซิน 1,500 เทอร์โบนะฮะ บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า โอ้โห ต้องบอกว่าโหดขั้นสุด ราคาตัวเริ่มต้นทุกท่าน เริ่มต้นจากที่ตัวขับเคลื่อน 2 ล้อ ราคาอยู่ที่ 899,000 บาทเท่านั้น ทุกท่าน 899,000 บาทเท่านั้น ได้ C-SUV 7 ที่นั่ง โอ้โห เหลือจะเชื่อเลยนะครับ ราคานี้ตลาดแตกแต่แน่นอนรอดูได้เลยนะครับแล้วก็มาดูตัวท็อปสูงสุดของเขานะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะฮะ ตัวขับเคลื่อน 4 ล้อเนี่ย ราคาอยู่ที่ 999,000 บาทเท่านั้นทุกท่าน 999,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าราคานี้ต้องใช้คำว่าอ้าปากค้างกันเป็นแถบได้เลยนะครับมาดูทางด้านของเรื่องมิตินะฮะ ทางด้านของรถ C-SUV เนี่ยแน่นอนนะฮะเป็นรถที่ใหญ่ที่สุดในตลาดประเทศไทยเราอยู่แล้วนะครับในกลุ่มอเนกประสงค์นะครับแต่ Tiggo 8 เนี่ยโอ้โหใหญ่แบบน่าเหลือเชื่อเลยนะฮะมีข้อเปรียบเทียบนะครับถ้าใครนึกไม่ออกว่าใหญ่ประมาณไหนนะครับก็เปรียบเทียบกับ Honda CR-V ได้เลยนะครับเปรียบเทียบกับ CX-8 ได้เลยนะครับโอ้โหขนาดนี้ต้องบอกว่าใหญ่เหลือเชื่อเลยนะครับส่วนเรื่องของความกว้างความยาวนะฮะความสูงต่างๆเนี่ยไปเปรียบเทียบกันเองแล้วกันนะครับเพราะว่าขนาดใกล้เคียงกันแบบมากๆเลยนะครับมาดูเรื่องของเทคโนโลยีนะฮะเทคโนโลยีเนี่ยทางด้านของตัว Tiggo 8 นี้นะครับเป็นรถ PHEV นะฮะหรือว่า Plug-in Hybrid นะครับใช้เครื่องนะฮะอยู่ 2 แบบด้วยกันตัวแรกนะฮะเป็นเครื่องตัวขับเคลื่อน 2 ล้อเนี่ยเป็นเครื่องเบนซิน 4 สูบขนาด 1,500 ซีซีนะครับเขามาพร้อมกับทางด้านของตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะถ้าเขาทำงานร่วมกันเลยเนี่ยตัวแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 204 แรงม้านะครับ 310 นิวตันเมตร ซึ่งก็ต้องบอกว่าแรงเหลือกินเหลือใช้เลยนะครับ อันนี้ขนาดว่า 200 แรงม้านี่คือตัวเริ่มต้นนะ 800,000 กว่าบาทได้ 200 แรงม้า เหลือจะเชื่อเลยนะครับ แต่ทีนี้มาดูตัวเทพของเขา ตัวท็อปสูงสุดขับเคลื่อน 4 ล้อนะฮะ อันนี้ต้องบอกว่าโอ้โห แรงนรกเลยต้องใช้คำว่าอย่างนั้นนะครับทางด้านของตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะฮะเป็นเครื่องเบนซิน 4 สูบ ขนาด 1,500 ซีซีนะครับทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวทุกท่าน ถ้าทำงานร่วมกันแล้วนะฮะพละกำลังแรงม้าสูงสุดมากถึง 358 แรงม้า โอ้โห ราคาไม่ข้ามล้านนะครับ แต่ได้แรงม้ามากถึง 300 กว่าแรงม้า แรงบิดไปนู่นเลย 520 นิวตันเมตร คุณพระมาโหดขั้นสุดจริง ๆ เลยนะครับ อัตราเร่ง0ถึง100เนี่ย ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 6.8 วินาทีเท่านั้น top speed สูงสุดนะฮะอยู่ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะการวิ่งสามารถจะวิ่งไฟฟ้าล้วนๆได้อยู่ที่ 78 กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับต้องบอกว่าสเปคขนาดนี้นะฮะแจ่มเหลือเชื่อเลยนะครับขออนุญาตไล่เรียงให้ฟังอีกสักรอบหนึ่งนะฮะที่เราเล่ามาทั้งหมดนี้เพื่อนสมาชิกครับ Tiggo 8 จุดเด่นนะฮะเรื่องของราคานี่เป็นเรื่องแรกเลยนะครับ 800,000 กว่าบาทเท่านั้น ตีซะว่า 900,000 มีทอนเล็กน้อยนะฮะแต่ว่าได้ขนาดเป็น C-SUV คุ้มค่าแน่นอนนะครับ แต่ปกติแล้วนะ รถ C-SUV บ้านเรานะครับจะเป็น 5 ที่นั่งเท่านั้นนะฮะส่วนใหญ่จะเป็น 5 ที่นั่งเท่านั้น แต่ถ้าเกิดพูดถึงบ้านเรานะฮะรถที่เป็นรถอันดับหนึ่งนะฮะสุดยอดแห่งปรารถนาของทุกท่านก็ต้องเป็น 7 ที่นั่งแน่นอนนะครับรถ 7 ที่นั่งในบ้านเราเนี่ยฮะถ้าเกิดเอาแบบโอ้โหเอาแบบราคาไม่แพงมากมายนะก็ต้องมี 6 0 0 0 0 7 0 0 0 0 ขึ้นไปนั่นคือรถคันเล็กๆนะครับแต่ถ้าเกิดเอาไซส์กลางๆหน่อยพอขับได้นะครับก็ต้องมีสัก 8-9 แสน แต่นี่ได้รถอเนกประสงค์ใหญ่ๆเลยสเปคมาล้นๆแบบนี้นะครับแล้วได้ 7 ที่นั่งเข้าไปด้วยเนี่ยโอ้โห ตลาดไม่แตกให้มันรู้ไปเพื่อนสมัยครับ เดี๋ยวต้องรอดูคันจริงสักรอบนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปสัมผัสคันจริงก่อน จะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าราคาแบบนี้สเปคแบบนี้คุ้มค่าขนาดไหนนะครับ แต่หลายท่านอาจจะสงสัยนะฮะทางซิ่งบอกว่าตลาดแตกแต่มันจะแตกได้จริงหรือเปล่ากันนะฮะเพื่อนสมาชิกอย่าลืมนะฮะว่าเชอรี่เนี่ยเขามีพี่น้องกันนะครับ ซึ่งมาทำตลาดไทยแตกแตนมาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะก็คือโอมอนดา NJ คู่นั่นเองนะครับเชอรี่กับโอมอนดา NJ คู่เนี่ยจริงๆเขาเป็นแบรนด์พี่น้องกันเลยนะครับจริงๆเรียกว่าเป็นเจ้าเดียวกันเลยก็ได้ แต่ว่าถ้าทำตลาดในไทยเนี่ยเขาแยกกันชัดเจนนะครับไม่อยู่ด้วยกันนะฮะแยกโชว์รูมมันชัดเจนเลยนะครับ Jaecoo 5 EV ทำตลาดประเทศไทยเนี่ยโอ้โหระเบิดเถิดเทิงมาแล้วยอดจองถล่มทลายนะปัจจุบันเนี่ยยอดจดทะเบียนเนี่ยอย่างที่เห็นนะฮะ Jaecoo 5 EV นี่ยอดจดทะเบียนพุ่งกระฉูดนะฮะน่าจะขึ้นอันดับ 1 ไปแล้วเรียบร้อยเลยนะฮะณปัจจุบันนะฮะและณปัจจุบันเนี่ย Tiggo 8 เนี่ยผมก็มองว่านะฮะโอ้โหราคาแบบนี้ทุกคันน่าสนใจจริงเดี๋ยวผมไปลองขับลองขี่ดูก่อนแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับทางด้านของ Tiggo 8 เนี่ยถือว่าเร้าใจทีนี้มาพูดถึงพี่น้องของเขาสักนิดนึงนะครับทางด้านของแบรนด์ Omoda and Jaecoo นะครับแน่นอนก็เป็น Jaecoo 5 EV นั่นเองนะครับณปัจจุบันเนี่ยมีเคลื่อนไหวออกมาแล้วนะครับณปัจจุบันมีการเพิ่มรุ่นย่อยพิเศษขึ้นมา น่าสนใจพอสมควรเหมือนกันนะครับมาดูทางด้านของ Jaecoo 5 EV นะครับ Jaecoo 5 EV เดิมทีเนี่ยเขาจะมี 2 ตัวหลักๆนะครับเป็นตัวเริ่มต้นกับตัวท็อปนะ แต่ตอนนี้เขาออกตัวพิเศษออกมานะครับเป็นตัว two-tone นะฮะอัปเดตราคาล่าสุดเลยนะครับตัวเริ่มต้นอยู่ที่ 589,000 บาทนะครับสำหรับ Jaecoo 5 EV ตัวเริ่มต้นนะแล้วก็ตัวท็อปสูงสุดของเขานะครับซึ่งเป็นตัว Long Range ตัว Max นะครับอยู่ที่ 639,000 บาทนะครับแต่ว่าทีนี้นะปัจจุบันนะฮะเขามีตัวท็อป Special ออกมาด้วยนะครับตัวนี้เรียกว่าตัว Max นะฮะแต่ว่าเป็น two-tone ราคาอยู่ที่ 649,000 บาทนะครับราคานี้ต้องบอกว่าเร้าใจเหลือเชื่อนะครับแต่รอดูอีกสักระยะแล้วกันนะทางด้านของ Jaecoo 5 EV ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ขายราคานี้นะฮะอย่างที่เราทราบนะครับราคาเปิดตัวเขาอยู่ที่ 540,000 เท่านั้น ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหราคาเร้าใจนะครับแต่ตอนนี้ราคาเขาปรับขึ้นแล้วเดี๋ยวรอดูสักระยะแล้วกันนะครับว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับอันนี้คือภาพของ Chery นะฮะแล้วก็ Omoda Jaecoo แล้วมาดูอีกรุ่นหนึ่งเพื่อสมัยครับ Leapmotor นะฮะเปิดเหมือนกันเลยนะฮะ Leapmotor นี้ต้องบอกว่าก็เป็นแบรนด์ที่ขายดีมากๆในประเทศจีน มาทำตลาดในไทยเราด้วยนะครับแล้วราคาตัวเปิดใหม่เร้าสุดๆเลยนะครับแล้วไม่ใช่รถน้ำมันเพื่อสมัยครับเป็นรถ EV แท้ๆเลยนะครับเอามาดูทางด้านของกลุ่มรถ Leapmotor บ้างนะครับ Leapmotor เนี่ยตอนนี้นะปัจจุบันมีการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าตอนนี้นะปัจจุบันเนี่ยราคาจะยังคงเร้าใจสุดๆเหมือนเดิมนะครับมาเริ่มต้นดูจากทางด้านของ Leapmotor C10 ก่อน หรือว่า C10 นะครับตัวนี้เป็นรถ EV 100% ชาร์จไฟไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับราคายังคงเดิมในปี 2026 นี้นะครับเป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับรถในกลุ่ม C-SUV แต่ราคาขายเพียงแค่ 898,000 บาทเท่านั้นทุกท่าน 898,000 บาทเท่านั้นถูกกว่าคันที่แล้วอีกนะครับคันที่พูดถึงเมื่อก่อนหน้านี้นะฮะโอ้โหแต่ว่าเป็นรถ EV 100% นะทุกท่านรอดูแล้วกันนะครับว่าจะขายได้ขนาดไหนนะครับแต่ก็ย้ำอีกทีนึงนะถ้าอยู่ในประเทศจีนนี่ขายดีแบบมากๆสุดๆเลยนะครับสำหรับ Leapmotor นะฮะแต่อยู่ในไทยเนี่ยก็ยังไม่เคยไปลองขับนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปขับก่อนเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับมาดูอีกรุ่นหนึ่งนะฮะอีกรุ่นนึงนี่โอ้โหราคาเร้าใจขั้นสุดเลยนะครับตัวนี้ก็คือทางด้านของ Leapmotor B10 นะฮะโอ้นี่ราคายังคงราคาเดิมอยู่นะครับตัวเริ่มต้นอยู่ที่ 698,000 บาทเท่านั้นทุกท่านนี่คือรถ EV 100% นะฮะรถอยู่ในกลุ่ม BSUV นะครับ 689,000 บาทเท่านั้น ส่วนตัวรองท็อปอยู่ที่ 758,000 บาทนะครับแล้วก็ตัวท็อปสูงสุดอยู่ที่ 798,000 บาทเท่านั้น ราคาดีเหลือเชื่อเลยนะครับสำหรับ Leapmotor B10 แล้วก็ทางด้านของ C10 นะครับโอ้โหนี่ถ้าใครอยู่ใกล้โชว์รูมไหนของ Leapmotor ผมแนะนำเลยนะครับไปลองขับลองขี่ดูนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นรถที่ขายดีมากๆในตลาดประเทศจีนนะครับอันนี้คือเบื้องต้นนะฮะเดี๋ยววันหลังจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับยังมีอีกหลายรุ่นมากๆรถในกลุ่มรถอเนกประสงค์นะครับณปัจจุบันเนี่ยมีทั้งปรับราคาขึ้นไปแล้วนะครับมีทั้งปรับราคายังคงเดิมอยู่นะฮะตลาดนี้ดูท่าว่าปีนี้จะยังคงเดือดเหมือนเดิมอยู่นะครับหรืออาจจะเดือดกว่าเดิมก็เป็นไปได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ